สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ ปี 2563 กับเหรียญเศรษฐีนารายณ์ครับ โอ้โหรูปทรงเหรียญเนี่ยเป็นคล้ายๆเหรียญ หน้าโล่ใช่ไหมอย่างนี้โอ้โหนี่ข้างหลังก็เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ โอ้โหรูปแบบเหรียญนะเป็นเหรียญค่อนข้างจะใหญ่นะครับเป็นรูปทรงพระพัดพิมพ์เต็มองค์นะครับรุ่นนี้รายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีดำอย่างนี้เขียนว่าเศรษฐีนารายณ์ครับเดี๋ยวดูจำนวนการจัดสร้างก่อนเลยนะรุ่นนี้จำนวนการสร้างอยู่ประมาณ ผมว่าประมาณ200ลังนะครับถึงหรือเปล่าเนี่ยประมาณ200ลังนะครับรุ่นเศรษฐีนารายณ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญครับก็จะเป็นเงินลงยาลายธงชาติและเงินลงยาแดงกระหนกเงินครับแล้วก็รายการอื่นๆก็จะมีเนื้อบาก้า ยาแดงยาน้ำเงินงาเขียวยาฟ้ายาธงชาติอย่างละ5เหรียญครับ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์ยาแดงยาเขียวยาฟ้ายาธงชาติก็อย่างละ5เหรียญอีกครับแล้วก็เนื้อทองแดงลงยาจีวรกระหนกขาวกระหนกแดงกระหนกน้ำเงินอีกอย่างละ5เหรียญครับแล้วก็เนื้ออาบาก้าหน้ากากนวะ3เหรียญโอ้โหนี่ผมมีตัวอย่างนะครับแล้วก็มีอาบาก้าฝาบาทนี่เยอะหน่อยนะอาบาก้าฝาบาทนี่10เหรียญครับทองทิพย์หน้ากากนวะ3เหรียญทองทิพย์หน้ากากอาบาก้าอีก10เหรียญนะครับและเนื้อนวะนี่รายการที่21นะไม่เหมือนใครนะครับเดี๋ยวบางท่านก็โอ้ยเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงรุ่นนี้รายการที่21คือเนื้อนวะหน้ากากเงิน1ลังมี2เหรียญนะครับ นี่ครับรุ่นนี้มาดูกันเลยเหรียญจริงครับความสวยเป็นอย่างไรครับผมขอเอาลงยาแดงผมก่อนเลยโอ้โห1ลังมีเท่าไหร่5เหรียญครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาจีวรพื้นแดงครับด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อพัดพิมพ์เต็มองค์นะครับลงยาคุยพื้นนะ โอ้โหมีอักขระมียันสองด้านข้างแล้วการเขียนว่าหลวงพ่อพัดบุญญากาโมขอบเหรียญก็คล้ายลายกระหนกนะครับด้านหลังก็เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับรุ่นนี้ก็ต่อโค้ดพอและตัว นะนะครับนี่ สองตัวนะครับต่อโค้ด เหรียญก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะมาวัดความกว้างหน่อยเหรียญนี้ สร้างไม่เยอะนะผมหาข้อมูลจำนวนการสร้างไม่ได้แต่อยู่ไม่เกิน200ลังแน่นอนสร้างน้อยครับ รุ่นนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 3.2 เซนนะครับ ความยาวนะ ความยาวอยู่ประมาณ4เซนครับ นี่คือลงยาแดงต่อไปครับ นี่ไปรายการเขาบางอันก็เขียนนะบางอันก็พิมพ์นี่เขียนรายการที่8บางอันก็พิมพ์เอารุ่นนี้เอาอันนี้นี่พิมพ์เอารายการที่15นี่ครับ นี่เป็นเนื้ออัปาก้าหน้ากากนวะนะครับนี่ เนื้ออัปาก้าหน้ากากนวะขอบแดงไหมครับนี่อัปาก้าหน้ากากนวะ งานหน้ากากก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงก็มีเนื้อทองแดงลงยาจีวรขอบขาวและเนื้อทองแดงลงยาจีวรขอบแดงครับนี่ เนื้อทองแดงนะอันนี้เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็เหมือนนวะอยู่นะ <laughs> เนื้อทองแดงครับเห็นไหมครับเนื้อทองแดง นี่ข้างหลังก็ติดใบรายการชัดเจนต่อโค้ดพอแล้วก็ ต่อโค้ดพอมีตัวนะด้วยไหมผมดูก่อนนะ เนื้อทองแดง เหมือนกันครับมีเหมือนกันนี่ซ้ายขวานะครับ ส่วนเหรียญนี้ รายการที่20นะผมหาข้อมูลอยู่ ในรายการเขาบอกอีกเนื้อแต่ดูเนี่ยเป็นอีกเนื้อนะครับนี่ ต่อโค้ดพอหมายเลข2ด้วย ก็เลยว่าเป็นรายการอะไรถ้าดูเงี้ยเหมือนกับกระไหลหน้าพ่นทรายนะ เป็นลงยาจีวรกะไหลหน้าพ่นทรายครับเนี่ยถ้าดูอย่างนี้นะใครรู้รุ่นนี้ก็บอกหน่อยนะครับก็สวยอยู่นะเนี่ย นะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ เหรียญเป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าเช่าหาบูชาครับของพัดบุญญากาโมครับเศรษฐีนารายณ์ นะครับใครเช่าหาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ